มาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเข้าสู่วิชาการอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นคำถามที่พบบ่อยมากนั่นก็คือ เราจะเลือกน้ำหนักที่เล่นได้ยังไงนะครับ ที่จริงแล้วการออกกำลังกายเนี่ยเราต้องการความหนักที่ทำให้เราเนี่ยมีเกิดความเสียหาย ถึงจะได้มีการพัฒนาใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องเลือกน้ำหนักแบบไหน เฮ้ยเราเห็นในตารางฝึกของเราเนี่ยมัน 10 ครั้ง แล้วเราต้องเลือกน้ำหนักกี่กิโล ต้องคำนวณตามน้ำหนักตัวไหมหรือว่ายังไง ฉะนั้นครับวันนี้เรามาพูดถึงพื้นฐานของการเลือกน้ำหนักนะครับ หลักการในการเลือกน้ำหนักอย่างง่ายนะครับ เขาใช้หลักการในการเลือกก็คือ rep max นะครับ rep ที่แปลว่าจำนวนครั้ง max ที่แปลว่าสูงสุด เช่นสมมุตินะครับ เราเลือกท่าใดท่าหนึ่งที่เรากำลังฝึกอยู่เนี่ยมันจำนวนครั้ง 10 ครั้ง 4 เซต แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันต้อง 10 ครั้งแล้วได้คุณภาพยังไง rep max นะครับก็คือ เวลาที่เราเล่นเนี่ย เราเล่นน้ำหนักใดก็ได้สมมุตินะครับ เราจะต้องมีการจดบันทึกน้ำหนักสำหรับครั้งที่เวลาเลือกน้ำหนักมาเนี่ยเราเล่น 10 ครั้งก็คือ ครั้งที่ 10เนี่ยเราจะต้องแรงหมดพอดี สมมุตินะครับ เราเล่นมาเนี่ยครั้งที่ 1 2 3 4 5โอ้ยชิลมากเลยพอถึง 8 เอาเหี้ยเริ่มหนักแล้ว 9 เริ่มจะไม่ขึ้นแล้ว 10 หมดพอดี และ 11 มันขึ้นได้แค่ครึ่งครั้ง อันนั้นคือ 10 RM นะครับ หรือว่า 10 rep max ของเรา เราก็ต้องจดบันทึกไว้ว่าท่านั้นอ่ะเราใช้น้ำหนักนี้อยู่นะครับ นั่นคือหลักการการคำนวณน้ำหนัก ถ้าเกิดบางท่ามันมา 15 ครั้ง เราก็ต้องหาค่าของน้ำหนักที่เราสามารถเล่นได้ 15 ครั้งแล้วหมดแรงพอดี เราอาจจะลองฝืนต่อครึ่งครั้งไปอีกครั้ง 2 ครั้ง หรือเทคนิคการ drop set อะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าหลักๆเลยถ้าเราเล่นแบบเซตน้ำหนักธรรมดาหรือ normal set เนี่ยเราต้องให้น้ำหนักเนี่ยจำนวนครั้งเท่าไหร่ เมื่อถึงจำนวนครั้งนั้นแล้ว เราต้องน้ำหนักแบบหมดหมดจนไปต่อไม่ได้แบบคนต้องได้ save นิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ นั่นคือหลักการการเลือกน้ำหนักตามหลักการของ Rep Max ที่จริงมันจะมีงานวิจัยที่อ้างอิงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแต่เรายังไม่ต้องเอาวิชาการจ๋าขนาดนั้นมาว่ากันนะครับ แล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่าเล่นกี่ครั้งถึงจะพัฒนา มันจะมี rate ของมันนะครับว่าเออเล่น 1 ครั้งถึง 3 ครั้ง 4 ครั้งเนี่ยมันจะได้อะไร แต่ที่จริงเนี่ยเรายกถ้ามันจนหมดแรงนะครับ ไม่ว่าคุณจะยก 1 ครั้งหรือยก 20 ครั้ง กล้ามเนื้อเกิดการพัฒนาทั้งนั้น แต่ว่ามันจะมี rate ที่กล้ามเนื้อเนี่ยจะแตกต่างกัน จะเติบโตต่างกัน สมรรถภาพต่างกัน นั่นก็คือยกตัวอย่างเช่น สมมติน้ำหนักเยอะมากเลยเหมือน power lifting เนี่ยเล่น1ถึง4ครั้ง อันนี้เป็นความแข็งแรงสูงสุดและพลังนะครับ จะเป็นโซนของความแข็งแรงสูงสุดและพลัง1ถึง5 1ถึง4อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าตั้งแต่ 6 ขึ้นไป 6 จนถึง 10 โดยประมาณนะครับ อันนี้จะเป็นความแข็งแรง อันนี้เป็นช่วงของความแข็งแรงนะครับ เราก็จะเล่น rep ประมาณนี้ตั้งแต่ 6 ครั้งถึง 10 ครั้ง และหมดแรงเลยนี่คือเราพัฒนาเน้นเรื่องของความแข็งแรง ถ้าเกิดเราต้องการสร้างขนาดกล้ามเนื้อ เราจะเล่นเซตประมาณไหน ต้องการแค่ขนาดนะครับ 8 ถึง 12 อันนี้โดยทั่วๆไปที่เล่นกันนะครับ หรือว่า 8 ถึง 15 แล้วแต่ว่าแต่ละท่าเราเล่นหมดตรงไหน แต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีการเล่นให้ถูกฟอร์ม ต้องไปค้างโฟกัสตรงไหน ต้องมี slow negative หรือลงช้า หรือมีเล่นแบบเน้นโฟกัสบางจุดบางน้ำหนักนะครับ แต่ว่าในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยก็อาจจะประมาณ 8 ถึง 15 ที่เราจะเห็นบ่อยๆนะครับ ที่คนเขียนตารางให้กันเนี่ยก็ตั้งแต่ 8 ถึง 15 นี่คือการพัฒนาขนาดกล้ามเนื้อ แต่ไม่ใช่ว่าเราพัฒนาขนาดกล้ามเนื้อเนี่ยแล้วความแข็งแรงจะไม่มันจะไม่เพิ่มนะครับ มันเพิ่มเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะเป็นความแข็งแรงสูงสุดแบบเชิงกีฬาเลยเนะเราก็ต้องไปเจาะลึกด้านของตารางเข้าไปอีกว่าต้องใช้น้ำหนักจำนวนเท่าไหร่ มีความเร็วเท่าไหร่ มีพลังเท่าไหร่ มีเวลาพักเท่าไหร่ และถามว่าเล่นเกิน 15 ไปได้ไหม ได้ครับ เกิน 15 ขึ้นไปจนถึงนี่ครับ 20-30 ครั้ง จะเป็นเริ่มจะเป็นโซนของความทนทานละ เริ่มจะเป็นโซนของ endurance แล้ว ซึ่งทุกอย่างครับสามารถทำให้เราพัฒนากล้ามเนื้อได้ทั้งนั้น บางคนเนี่ยแล้วแต่เทคนิค บางคนชอบเล่นน้ำหนักเยอะ ถามว่ากล้ามเนื้อมันขึ้นไหมขึ้น บางคนไม่ชอบเล่นจำนวนครั้งเยอะนะครับ ก็เลือกเล่นที่น้ำหนักเยอะ บางคนเฮ้ยไม่ชอบเล่นหนักว่ะแต่ชอบเล่นหลายครั้งแล้วพักน้อยอย่างนี้ครับก็มีเป็น ultra training ก็มีบางคนเล่นอ่ะเล่นเซตหนึ่งน้ำหนักน้อยเล่นช้าๆสมมติlateral เนี่ยเล่นช้าๆเลย เพื่อให้กล้ามเนื้อมันเสียหายเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ละคนนะครับ แต่ว่าหลักๆเลย วิธีการเลือกน้ำหนักใช้ RM เป็นหลัก ย้ำอีกครั้งนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งสมมุติว่า 10 ครั้งใน 1 เซตนะครับ ครั้งที่ 8 9 10 คุณจะต้องฝืนฝืนจนหน้าสั่นนั่นแหละครับ และครั้งที่ 10 เนี่ยก็คือคุณหมดแรงพอดี ถ้าเกิดมันยังไปต่อได้ 11 12 คุณอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนัก หรืออาจจะต้องลดเวลาพักลงให้มันเหมาะสมกับเซตที่เราตั้งเอาไว้นะครับอ่ะนอกจากหลักการ RM แล้ว เมื่อมันแข็งแรงขึ้นแล้ว เราจะทำยังไง มีอีกเทคนิคหนึ่งที่มันเป็นการเพิ่มน้ำหนักอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นั่นก็คือ progressive overload progressive overload นะครับ เป็นวิธีการที่เราใช้เพิ่มน้ำหนักนะเมื่อเราเล่นมานานแล้ว เราจะได้รู้ว่ามีการพัฒนาและต้องเพิ่มแบบมีค่าสถิติ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติผม bicep curl เนี่ยอ่ะ dumbbell curl งัดมา สัปดาห์แรกที่ผมเล่นน้ำหนักเนี่ย10กิโลผม curl มา10กิโลผมได้ 8 ครั้ง ได้ 8 ครั้งนะครับ ผมก็เล่นน้ำหนักนั้นอะซ้ำไปสัก 2 อาทิตย์ น้ำหนักเดิมนะครับ เรายังเล่นน้ำหนักเดิมอยู่จน เฮ้ย มันเริ่มยกได้ 10 ครั้งแล้วว่ะ เฮ้ย มันเริ่มได้ 12 แล้ว ก็อาจจะจาก 8 เมื่อเล่นน้ำหนักเดิมได้ถึง 12 เราก็เพิ่มจาก 10 โล กลายเป็น 12 กิโล แล้วมันอาจจะมาวนกลับที่ 8 ไปนะครับ มันก็จะเป็นขึ้นขั้นบันไดอย่างนี้นะครับ รักษาระดับขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเพิ่มน้ำหนักจำนวนครั้งมันต้องลดลงอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ นั่นคือ progressive overload เราก็มาตั้งต้นใหม่ที่ 8 อีกละ สมมุติตอนนี้เฮ้ยน้ำหนักในการ curl ของเราเนี่ย 15 มันได้ 8 ครั้ง พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งอาจจะสักเดือนหนึ่งเนี่ย เฮ้ยมันเริ่มเล่นได้ 12 แล้วว่ะ เราก็เพิ่มจาก 15 ไป 17.5 อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นคือ progressive overload สองหลักนี้นะครับในการเพิ่มน้ำหนักครับ 1. หลักการ RM คำนวณ ตามความแข็งแรงของเราไม่ได้วัดตามน้ำหนักตัวไม่ได้เกี่ยวชายหญิงครับ เราวัดกับตัวเองเท่านั้น นั่นคือหลักการ RM และ 2 progressive overload ขึ้นอย่างมีค่าสถิติ อันนี้เก็บไว้ใช้นะครับ ได้ใช้แน่นอนสำหรับคนที่เล่นเวทเทรนนิ่งทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเล่นเพื่อสุขภาพหรือเชิงกีฬา 2 อย่างนี้ใช้แน่ๆสำหรับวันนี้ครับ หลักการการเพิ่มน้ำหนัก จบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ